ฮันน่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้พาเด็กๆมาที่ไอคอนสยามนะ พาเด็กๆมาดูไดโนเสาร์กันนะเขามีงานจัดโชว์นะอยู่ที่หน้าโรงงานได้ไงล่ะ <laughs> อยู่ที่หน้าไอคอนสยามมาดิโอ้อยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย โอ้ มีฟันแหลมแล้ว โอ้ว้า นี่เลยสเตโกซอรัสก็มีนะ น้องตีชอบดูเนาะ นี่ฟันแหลมตัวใหญ่โอ้ นี่เหรอสักหน่อยนะพี่นามิต้องโชว์สเต็ปเต้นนิดนึงนะโหมาดูไดโนเสาร์หรือเปล่านี่โอ้โยกอ้าวซ้ายขวา โยกอ้าวนิดนึงกับ raptor เนาะ อ๋อเทอริจิโนซอรัสนี่ดิลโฟซอรัส นาซูสโตเซราทอปก็มีนะอ่านก็ไม่ค่อยถูกนะ นี่กระโดดด้วย
ส่วนบัตรเข้าชมนะ คนละ200นะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ ส่วนเด็กๆที่มีความสูงไม่เกิน90เซนติเมตรนะเข้าฟรีนะครับ โอ้มีหนุ่งหนิงด้วยเนาะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกโดยรวมเนาะ ถือว่าดีนะครับ น่าจะ เป็นความทรงจำดีๆสำหรับเด็กๆนะครับหวังว่าเด็กๆคงมีความสุขกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ